ช่อง 7 HD ร่วมกับ Dmalt นมมอลต์สกัดรสช็อกโกแลต
ตั้งรับความสุขและความสนุกไปพร้อมๆ กับน้องๆ แก๊งเด็กลองดีกันค่ะ วันนี้ขอจัดเต็ม max สุดมันไปกับอาชีพนักมวย ปรากฏการณ์ในครั้งนี้จะเด็ดและสานฝันน้องๆ ได้อย่างไร มาร่วมลุ้นและเอาใจเชียร์น้องๆ กันค่ะ
สนับสนุนโดย Dmalt นมมอลต์รสช็อกโกแลต
โอ้โห เป็นไงดุดันไม่เกรงใจใคร <laughs> สวัสดีครับคุณผู้ชมและน้องๆทุกๆคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเด็กลองดี เมื่อกี้เห็นผมวอร์มร่างกายคือผมเนี่ยเตรียมความพร้อมที่จะต้อนรับแก๊งเด็กลองดี ที่เขามีความฝันอยากจะเป็นนักมวยกันครับณที่แห่งนี้เลยฮะโรงเรียนวชิรธรรมสาธิตครับผม และวันนี้นะฮะตัวตึงของพวกเราทุกคนเนี่ยจะต้องเอาชนะภารกิจสุดโหดไปให้ได้ เพื่อพิสูจน์ความฝันของตัวเอง ถ้าอย่างนั้นไปชมไฮไลท์เด็ดๆจากแก๊งเด็กลองดีกันครับ ไป
สวัสดีครับ ผมเด็กชายลาวฟ้าอัครเทวา อายุ 12 ปี ผมตั้งใจว่าผมจะเป็นแชมป์ระดับประเทศและพัฒนาไปสู่แชมป์โลกครับ
ครับเด็กชายมนัสวินกเตียมรักครับ อยู่มัธยมศึกษาปีที่ 1 อายุ 12 ปี นิยามของนักมวยของผมคือ ตั้งเป้าหมายระดับประเทศไปสู่ระดับโลก และเอาเงินไปเลี้ยงครอบครัวครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายพิสิทธิ์จงจิตหจรัสเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 อายุ 12 ปี เป้าหมายของผมคือ อยากเป็นแชมป์รุ่นไลท์เวท อยากเหมือนซาอุคาเนโลอันวาเรสครับ แล้วก็อยากได้เหรียญทองโอลิมปิกด้วยครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายศิริวิทย์ผู้น้อย ชื่อเล่นชื่อจิว อยู่ม.1 ครับ อยากเป็นแชมป์ระดับเอเชียครับ
เด็กลองดี
ไม่หยุดเลย
โอ้ไม่สวยไม่สวยไม่สวย
ไหนอ่ะ
โอ้ย
อันนี้คือแก๊งเด็กลองดีที่มีความฝันอยากเป็นนักมวยใช่ไหม
ใช่ครับ
ทำไมเราถึงอยากเป็นนักมวยกันอ่ะ
ก็ส่วนตัวก็ชอบแบบความรุนแรงความรุนแรงความ
เฮ้ย
เทคนิคศิลปะการต่อสู้
อ๋อโอเคโอเคโอเค
สไตล์มันเท่ดีครับ
นึกว่ามันชอบไปทำความรุนแรงคนอื่นไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่
อ๋อแบบหมายถึงแบบชอบเพราะว่าเราสะใจใช่ไหม
ใจมันต่อย
อ๋อมันแบบมันได้ใช้พลังของเราด้วยใช่ไหม
ใช่
อ๋อชอบแนวนี้เอาเราล่ะ
ส่วนผมก็เริ่มจากการตามพี่ชายมาก่อนเลยครับ แล้วก็
พี่ชายเป็นนักกีฬาเหรอหรือว่าหรือว่าเรียนมวย
ใช่ครับ ติดทีมชาติไปแล้วครับ
โอ้ไปแข่งแบบมวยอาชีพมาเลยใช่ปะ
ใช่ครับ
เราได้เหรียญชนะมาด้วย
ใช่ครับ
ต่อมาฮะ ชุงกี้สวัสดีครับ
เห็นหน้าแล้วมันขำ
เฮ้ยหมายความว่าไงเห็นหน้าพี่แล้วขำ
ก็เริ่มฝึกมาได้2 ปีที่ผ่านมาดูแล้วก็เริ่มดูแล้วก็เริ่มฝึกเลยค่ะ
ชอบดูมวยใช่ไหมถ้าอย่างมวยนี่คือชอบดูมวยประเภทไหนมวยไทยหรือว่า
ใช่
UFC หรือว่าแบบไหน
มวยสากลกับ MMA ครับ
เจลฮะทำไมถึงอยากเป็นนักมวย
ผมชอบในศิลปะป้องกันตัวครับ
ชอบศิลปะป้องกันตัวของมวยใช่ไหมแล้วก็เอาไว้ป้องกันตัวได้ด้วย
ครับ ครับ ใช่ครับ
ถือว่าดีนะแต่ก่อนที่จะเริ่มภารกิจเนี่ยเราอยากจะแบบว่าเขาเรียกว่าอุ่นเครื่องให้คุณผู้ชมเห็นก่อนผมอยากได้คนละประมาณ 3-4 มูฟอะอย่างนี้อย่างสมมติพี่นะพี่คือเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่อย่างงี้เอ้าเริ่มจากจิวก่อนดีกว่าเฮ้ยสามสองหนึ่งไอ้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  ไอ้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 โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยบอกสี่จัดไป12นะ3 2 1ตึ๊ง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 โอ้ยกดดันแล้วกดดันแล้ว
กดดันแล้วโอ้คนสุดท้ายคนสุดท้าย
คนสุดท้ายแล้วเอ้าโอ้โหขอบคุณมากเลยขอบคุณมาก ยัง
เหรอยัง
เอาไป นับนะ3 2 1เอ้ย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  เครื่องมันร้อนไหมเครื่องมันร้อน
ร้อนร้อนร้อนไปมากเลย
เดี๋ยวเหมือนได้ยินเสียงอะไรปะ
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไร
รถไอติม
รถไอติม
ได้
ได้ยินนะ
ได้ยิน
ได้ยินนะ เฮ้ยนำไปเลยนำไปเดี๋ยวพี่นำไปดีกว่าไปไปไปไม่รู้เสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ไอวาไอวาไอวาพี่บอสเหรอพี่บอสเหรอพี่บอสเหรอพี่บอสมีสอง
เฮ้ยพี่เปล่า
ไอพี่
แต่เอง
เฮ้ยพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่แก๊งเด็กลองดี
นี่คือ
ฝันอยากเป็นนักมวย
แก๊งนักมวยหรือเปล่าเนี่ย
ใช่
ใช่
คุณนักมวยด้วยเหรอหุ่นอย่างนี้นักมวยเหรอตัวเล็กไปเปล่า
เฮ้ยใจมันได้
เอาเจอได้เหรอ
ใจบอกเลยพี่ใจได้ทุกคนนี่จิวดิจิว
นี่
คนนี้นี่คือ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไวมาก
จริงเหรอ ใช่เหรอ
ปากไวครับ
แก้มแดงเลยแก้มแดงเลยโถ่เอาว่าไงอันนี้เป็นนักมวยกันหรือเปล่ามีใครเป็นนักมวยบ้าง
อัน
นี้เป็นนักมวยอาชีพนะ ที่เหลือยังไงคือเราชอบมวย
นักเลง
มานี่ดิ ไหนยังไงไหนมาคุย
ยังไงยัง
นักเลงยังไงไหนว่ามาดิ
ไม่รู้
ไม่รู้ไม่ได้แล้วเรานักเลง
ไม่รู้แล้ว
ไม่ได้เรานักเลงยังไงยังไงเป็นนักเลงยังไงคืออยู่โรงเรียนคือนักเลงหรือคือยังไง
เป็นเด็กเรียน
อ๋อเป็นเด็กเรียน
ใช่เหรอ
ไม่ได้นะนักเลงไม่ได้นะ
เอ
นักเลงไม่ได้นะ
อ โอ้เนี่ยน้องลาฟ้าเนี่ยเขาแบบฝึกมวยเพราะว่าพี่ชายเขาอะเป็นนักมวยแล้วติดทีมชาติด้วยเป็นทีมชาติมวยอะไรนะม
ครับ จริงเหรอเป็นมวยอะไร
เป็นมวยสากลครับ
อ๋อมวยสากลสมัครเล่นเหรออ๋อแล้วเราซ้อมมวยอะไรมวยไทยหรือว่ามวย
วยสากล
เรา
สากล
ถ้าเป็นผมซ้อมทั้งคู่เลยนะครับ
อ๋อซ้อมทั้งสองอย่างเลย
โอ้ต้องมวยไทยด้วยเหรอ
มวยไทยด้วยมวยสากลด้วยครับ
อ๋อเก่งเก่ง
พี่เคยชนะน็อกไหมครับ
นี่ครับมี
เคยชนะน็อกเหรอ
กี่ครั้งครับ
ชนะน็อก โหเกือบประมาณ70-80 ครั้ง
อุ้ย
อุ้ยเฮ้ยนั้น
7 ครั้ง8
แบบประมาณ70-80เอ้ยเฮ้ย
เอ้ย
ผมว่าคุณนะคุณไม่ต้องไปเป็นแล้วนักมวยคุณไปเป็นตลกไหม ฮะหรือยังไง
เดี๋ยวนะ
ฮะ
เดี๋ยวนะวินาทีตอนที่เราชนะน็อกมันเป็นยังไงบ้างมันดีใจหรือมันตกใจหรือมันอะไร
คือนักมวยทุกคนเราขึ้นมาเราก็ต้องพยายามเอาชนะมันไม่ได้เป็นการที่เราจะมองว่าเราจะไปทำร้ายเขาหรือว่าจะไปทำให้เขาเจ็บเพียงแต่ว่าเราก็พยายามออกอาวุธให้เข้าแต่ถ้ามันโดนเข้าเป้ามันก็มีสิทธิ์ที่จะเขาเองอาจจะไม่ไหวก็ต้องหยุด
อ่า อ่านี่คือสำคัญมากเลยนะคือน้ำใจนักกีฬาที่ต้องมีในอาชีพนักมวยมากๆ
ใช่ ใช่ ถูกต้องถูกต้องถูกต้องมันจะไม่ได้มีความรู้สึกว่าโอ้สะใจเว้ยเราได้แบบทำเขาเจ็บแต่มันไม่ใช่มันก็เป็นตามเกมกีฬาที่เราได้เอาชนะ
อืม
จริงเลยนี่หว่าผมอยากจะรู้ว่าพี่มีฉายาไหมครับ
ไป จริงๆอ่ะมันก็จะมีชื่อที่แบบพวกสำนักข่าวเขาจะให้ในแต่ละช่วงเวลาของการชกแต่ว่าถ้าคนจำได้เนี่ยก็จะต้องเป็นเทพมวยไทย
อ่า โอ้
โอ้เทพมวยไทยเลย
ในช่วงที่แบบพีคเขาเรียกว่าเทพมวยไทยใช่ใช่
โห
มันเป็นแบบมวยฝีมือไงเขาก็จะแบบเทพในเรื่องของทักษะอะไรแบบนี้ใช่
ครับแล้วใครตั้งให้อะครับ
มันก็จะเป็นพวกนักข่าวตั้งเขาก็จะดูจากฟอร์มการชกว่าเออให้ตั้งเป็นชื่อแบบนี้น่าจะ work อะไรแบบนี้ใช่เราอะมีหรือเปล่าเรามีหรือเปล่า
ได้ครับโอ้ขอบคุณครับ ผมมีนะครับ
เฮ้ย
คืออะไรครับ
กำปั้นล้างบาปครับ
เฮ้ยดี
กำปั้นล้างบาปเหรอ
เฮ้ยดีนะ
แบบ
ล้างบาป
ไงนักมวยใส่นักบุญ
เราเป็นเพชฌฆาต
เอาหนูบาปบ้างไหมเราให้เขาล้าง
ล้างบาป
บาปบ้างไหม
บาปด้วยกำปั้น
เฮ้ย
ล้างบาปไหม
เอาไหม
ไม่
จะเอา
ไม่เอา
เป็นคนดีครับเป็นคนดี
เอาเป็นคนดีแล้วนะ คนดี
โอ้ตะกี้ยัง
ดี
เขาไม่จำเป็นต้องพูด
บอกเป็นนักเลงอยู่เลยครับ
ดีไหมดีไหม
คนดีเขาไม่ต้องพูดเขาให้คนอื่นพูดแต่ว่ามาคำถามคืออะไรว่ามาสิ
เป็นคนดี เป็นคนดีเป็นคนดีเป็นคนดี เอา ชงกี้ชงกี้
พี่ต้องเตรียมตัวอะไรบ้างครับก่อนขึ้นชก
ต้องซ้อมต้องซ้อมจริงๆทุกๆอย่างมันก็จะต้องมีการเตรียมตัวแม้ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ที่เราคิดอยากจะทำต้องซ้อมต้องมีวินัยต้องศึกษาคู่ต่อสู้แล้วก็หลักๆเลยก็คือมีวินัยต้องเตรียมตัวมากๆต้องแบบซ้อมทำร่างกายเพราะว่าย้อนไปคำถามแรกว่าเคยชนะน็อกไหมชนะน็อกมีแต่โอกาสโดนน็อกมันก็มีเหมือนกันถ้าเราไม่ได้เตรียมตัวเพราะฉะนั้นก็ต้องเตรียมตัวให้ดี
คำถามต่อมาฮะ น้องติ๊ง
อุ้ยแต่ละคนมันได้ว่ามาน้องชาย
เล่นตลกเก่งเหลือเกิน
พี่เริ่มเล่นครั้งแรกตอนอายุเท่าไหร่ครับและชนะน็อกครั้งแรกรู้สึกยังไง
เออ
ก็ครั้งแรกเนี่ยคือจริงๆอ่ะพี่เริ่มซ้อมตอน13แล้วพี่ซ้อมได้ประมาณ2 เดือนแล้วก็ขึ้นชกเลย
แล้วชนะไหมพี่ชนะไหม
2 เดือน
ไฟแรกอะชนะแต่ว่ามันเป็นการชนะแบบเอาตรงๆมันคือฟลุก
โอ้ย
ปีหนึ่งไฟหนึ่ง
เพราะว่ามันคือคนไม่เป็นด้วยกัน
อ่า
เราจะไม่ได้มองว่า เราเก่งชนะมันเหมือนมันเป็นการแบบเจอคนไม่เป็นด้วยกันวันนั้นมันจะแพ้ก็ได้จะชนะก็ได้ ถามว่าชนะน็อกครั้งแรกอายุเท่าไหร่ก็จะอยู่ประมาณนั้นนะช่วงเด็กๆที่เริ่มต้นแบบ13 14
พอหอมปากหอมคอนะพี่
ครับผม
แต่ว่าวันนี้พี่อองตวนมาเนี่ยไม่ธรรมดาเรามีภารกิจให้น้องแก๊งเด็กลองดีด้วยเพื่อชิงทุนการศึกษาจากนมดีมอล
อ่า
แต่ว่าภารกิจแรกจะเป็นอะไรยังอุบไว้ก่อนเดี๋ยวให้น้องๆพักดื่มนมเตรียมตัวสำหรับภารกิจแรกสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาฮะ
ใช่แล้วค่ะพี่บอส ช่วงหน้ากลับมาสนุกและร่วมลุ้นไปกับน้องๆแก๊งเด็กลองดี ว่าจะทำภารกิจแรกของเราได้สำเร็จหรือไม่ ตั้งตารอชมกันได้เลยค่ะ
ใหม่ Blue Hawaii จาก Hale's Blue Boy
เอาละฮะกลับเข้ามาเริ่มต้นภารกิจแรกกันครับ
ครับผม
แก๊งเด็กลองดี
อ่า
เราจะต้องทำภารกิจนี้ให้ผ่านเพื่อชิงทุนการศึกษาจากดีมอลนะฮะเราจะให้แบ่งกันเป็น2ทีม2คนแรกจะเป็นคนปิดตา ถูกปิดตาทั้งคู่นะฮะ
อ่า
และบุกเข้าไปต่อยนวมตรงนั้นซึ่งจะมีโพสต์อิทแปะอยู่
ครับ
ทั้งนวมเลย
อืม
เราจะต้องต่อยให้โพสต์อิททั้งหมดร่วงลงมาเพื่อนอีก2คนจะบอกทิศทางพี่อองตวนก็จะสามารถพูดได้เหมือนกัน
ระดับโค้ชมาเองยังไงก็ต้องแกล้งแกล้งแกล้งอยู่แล้ว <laughs> ช่วยช่วยช่วยโอ้โทษโทษช่วยช่วย
เฮ้ยช่วย ช่วยโอ้ยนี่ชิงทุนการศึกษานะ
ครับครับครับช่วยครับต่อให้น้องให้ได้ครับ
ถ้าอย่างนั้น2คนแรกที่จะเป็นคนเริ่มเกม
อ่า
ใครก่อนดีใครก่อนใครก่อน
เอาเลยครับเอาเลยครับ
เอาติ้งก่อนนะเอาติ้งประจำที่ประจำที่โอเคลาฟ้านะ
เอาติ้งก่อนนะฮะเชิญครับ
โอเค เอาละสองคนหน้าปิดตาเรียบร้อยแล้วนะ
อ่า ครับผม
อย่าเพิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห
เดี๋ยว
เฮ้ยไวเว้ยไวเว้ย่
แม
กองเชียร์พร้อมเอากองเชียร์เอ้ยพร้อมพร้อมเฮ้ยเฮ้ย
เตรียมตัวเตรียมตัว
รอสัญญาณระฆังจากพี่อองตวนนะครับผม3 2เอา
เดินเลยเดินเลยเอา
ไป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 
เดิน
หันซ้ายนี่โอเคตรงไปตรงไปเจอแล้วต่อย
ต่อยน้ำแตกเลย ไปไปไป
ต่อยเลยต่อยเลยหันซ้ายหันซ้ายหันซ้าย ต่อยหมัดซ้ายหน่อยต่อยหมัดซ้ายหน่อยขวามันจะ หมดแล้ว เวลาจะหมดแล้ว
ไอ้เหี้ย อยู่ไหน สี่
ขอได้ขอได้
สอง เอา
เวลา
โอ้โห โอ้โหผ่านไปแล้วนะฮะคู่แรกเมื่อกี้โอ้โหดูเด็ดเผ็ดมันโพสต์อิดกระจายเต็มโรงเรียน
ครับผม
คู่ที่สองนะฮะต้องทำให้ได้มากที่สุดให้ได้มากกว่าเมื่อกี้
ต้องบอกว่าไม่อาจจะไม่ต้องหมดก็ได้นะแต่ให้เอาออกให้มากที่สุด
น้องจิวพร้อมนะ
เขาพร้อมตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนี่ยเขาปิดตาเนี่ย
เมื่อวานแล้วนะคุณกี้พร้อมนะ โอเค
อ้าวมา
ถูกต้องโอเคถ้าอย่างนั้นประจำที่พี่อองตัวนะถ้าพร้อมแล้วสั่นได้เลยนะพี่
เตรียมตัว
ไปไปไป
เดินเลย
ดีมากเฮ้ย
จับไม่ได้นะต้องต่อยนะจับไม่ได้นะต้องต่อยนะ
เอาละครับเอาละครับ
เดี๋ยว
ทำงานต่อเอาทำงานต่อ เอามา
ใกล้แล้วนะใกล้แล้วนะ
เอา
ใกล้แล้วนะ
ต่อยมันเลยต่อยมัน
เฮ้ยเอาให้สุด เฮ้ยแผ่นเดียวแผ่นเดียวแผ่นเดียว
ไป
โอ้ยโหด น้องเขาโหดใช้ได้เลยอ่ะ
เก่งมากเอา จบไปแล้วสำหรับภารกิจแรกนะฮะเป็นไงน้องๆเหนื่อยเปล่า
เนี่ยครับต่อยไม่โดน
ต่อยไป
เฮ้ยโดนอยู่น้องเขา
กลัวต่อยมันโคตรไหวอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นเรามาสรุปภารกิจกันเลยดีกว่าว่าพี่อองตวน
เราก็มีสองภารกิจ
ให้ผ่านหรือไม่ให้ผ่าน
คือต้องบอกว่าทั้งสองทีมเนี่ยอันดับแรกเลยคือดีมากตรงที่เขามีความสามัคคีมาก เขาจะคอยช่วยกันคอยบอกว่าตรงไหนยังไงอาจจะมีผมที่เขาไปป่วนบ้างเขาไปดึงบ้างอะไรบ้างเขาก็ยังถือว่ามีสมาธินะช่วยผมอะ
ทำไมเราไปแกล้งเขาล่ะพี่
ผมไม่ได้แกล้งผมแค่กำลังทดสอบดูไหวพริบ
มีการทดสอบไหวพริบ
เขาจะแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าได้หรือเปล่าแล้วต้องบอกว่าทั้งสองทีมเนี่ยเขาก็ทำได้ดีมากเพราะฉะนั้นแน่นอนครับวันนี้ต้องให้ผ่าน
ให้ผ่านนะให้ผ่าน เอา เพราะฉะนั้นแก๊งเด็กลองดีได้ทุนการศึกษาจากนมดีมอลไปเลยครับ โอ้โห ภารกิจแรกจบไปแล้วนะฮะแต่ยังมีอีกหนึ่งภารกิจนะฮะที่เราจะต้องส่งต่อน้ำใจให้กับใครหรือว่าโครงการไหนก็ได้ในช่วงหน้าอึดใจเดียวครับรอติดตามครับผม
มาลุ้นตัวโก่งกับภารกิจที่ 2 จากน้องๆแก๊งเด็กลองดี เพื่อชิงทุนส่งต่อน้ำใจกันช่วงหน้า จะสนุกและสุขไปกับน้องๆแค่ไหน อดใจรอชมสักครู่ค่ะ
สนับสนุนโดย นมดัชมิลซีเล็คเต็ด
เอ้ย โอ้โห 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 โอ้โหกอง
ใครกินไม่รู้ข้างๆนี่
นั่นดิกองเชียร์ดังมากเลยเอาละฮะจบไปแล้วนะครับสำหรับภารกิจแรกคราวนี้เรามาต่อกันที่ภารกิจที่2เป็นภารกิจส่งต่อน้ำใจไปให้กับใครหรือว่าโครงการไหนก็ได้นะครับผมซึ่งน้องๆเนี่ยคุยกับผมนอกรอบไปแล้วว่าน้องๆจะบริจาคเงินนะครับให้กับอาสาสมัครสาธารณสุขเขตสวนหลวงและอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เขตสวนหลวงนะครับ
โอ้น่ารักมาก
ดีมากดีมากดีมากเอาละ
ดีมากดีมาก
เกมแรกถือว่าแบบหุ้ยหนักหน่วงนะพี่เนาะ
หนักแล้วนะเกมแรกเนี่ยถือว่าไม่ง่าย
ใช่ไหมแบบ ไม่ง่าย
เพราะว่ามันต้องใช้สติใช้ไหวพริบใช้ฝีมือเกมที่สองล่ะเป็นไง
เกมที่สองเนี่ยผมถามพี่ดีกว่าเวลาเราเป็นนักมวยเนี่ยเราต้องฝึกความอดทนใช่ไหม
ครับ ถูกต้อง
แล้วภารกิจนี้เนี่ยเหมือนเป็นหนึ่งในทักษะ
ก็คือเอาง่ายๆเอาให้ครบเลยเพราะว่าแน่นอนการเป็นนักมวยการเป็นนักกีฬาเนี่ยมันต้องมีเรื่องของทักษะความสามัคคีนั้นสำคัญแต่สำคัญไม่แพ้กันนั่นก็คือพละกำลัง
การฝึกไหมพี่ พละกำลัง
เรื่องของแรงเนี่ยต้องมี
โอเค เรื่องของแรงต้องมีความอดทนต้องมีฉะนั้นน้องๆพร้อมไหม
ครับผม
พร้อมครับ
พร้อมนะ กติกานะครับผมน้องๆทั้งสองคนนะฮะจะต้องอยู่จุดเริ่มต้นและลากยางรถยนต์นี้นะครับผมวิ่งไปเพื่ออ้อมพี่อองตวนแล้วกลับมาสั่นระฆังภายในเวลา 20 วินาทีขอเสียงกองเชียร์หน่อย โอ้อะสองคนแรก
เดี๋ยว
จะเป็นใครฮะสองคนแรกเอาจุงกี้
ใครครับ
เอาตัวเล็กก่อนเลยครับตัวเล็กก่อนเลย
กับจิวนะ โอเคนะประจำที่ประจำที่ไป เอาละฮะภารกิจที่2จะเริ่มแล้วนะครับภายในเวลา 20 วินาทีน้องๆทั้งสองคนต้องลากยางล้อรถอ้อมพี่อองตวนแล้วกลับมาสั่นกระดิ่งนะฮะใจจดใจจ่อนะครับ20 วินาทีพี่จับเวลาจริงนะครับ
เอาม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 า
เอาละไปแล้วครับ
วิ่งอ้อมนะ
15นะ 15 โอ้ 2
อ้อมไปอ้อมไปอ้อมไปเร็ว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 ไม่ยอมแพ้เร็ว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 
8 7 8
เอาเร็ววิ่งไปวิ่งไป
7 6
เอาเร็ว
5 4 3 2 1 1 โอ้โห เหลืออีกวินาทีเดียว เฮ้ยพักหายใจหายใจกัน
ไหนเป็นยังไงไหนเป็นยังไง
หายใจก่อน หายใจก่อนหายใจก่อนเป็นไง
อ๋อมันปกติ
เหนื่อยไหมจุงกี้
ไม่เหนื่อยครับ
ได้อยู่นะ
เขาเรียกว่าไม่เหนื่อยนะแต่ว่ามันเป็นการฮึดใช้แรงแบบชั่วขณะอย่างรวดเร็ว
ได้
ถูกต้อง
เฮ้ยแสดงว่าเราสู้นะเว้ย
ใจเขามาก่อนใจเขามาก่อน
ได้นะเว้ย ได้นะแสดงว่า2คนนี้ทำภารกิจผ่านนะฮะต้องรอลุ้นอีกว่า2คนจะผ่านหรือเปล่าภารกิจนี้ถึงจะสำเร็จนะครับผมไปดูอีก2คนนะ
ครับผม
เอาละพร้อมไหมแล้วพระ
เอามา
พร้อมนะมั่นใจ 100% นะได้นะชนมาเลยเย้เอาติง
ไว้
เฮ้ยไม่ต้องติงมากนะเว้ยติงแบบติงมาสู้ชนะ
เดี๋ยวอันนี้จะติ้งกิ้งแล้ว
เอาชนไว้โอเค ทั้งสองคนถ้าพร้อมแล้วเริ่มไปด้วยเสียงสัญญาณจากนกหวีดพี่นะ
มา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 โอ้โหนักมวยอ้อมไกลๆเลยอ้อมไกลๆเลยต้องอ้อมไกลๆหน่อย
เฮ้ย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 
เอายังไงเอายังไง
ไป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  8เร็ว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 
รองเท้าหลุด
เอา
วิ่ง วิ่งต่อครับโอ้
ผ่านไปแล้วนะฮะทั้งหมด2ภารกิจแต่ว่าเอาสรุปก่อนภารกิจเมื่อสักครู่นี้ ความรู้สึกของน้องๆเป็นไง
คือค่อนข้างเหนื่อยครับ
ไม่เดี๋ยวก่อนนะคุณเป็นนักมวยอยู่แล้วหรือเปล่าปกติคุณไม่วิ่งลากยางเหรอ
วิ่งครับแต่ด้วยความที่ว่าตอนนี้ผมเป็นไข้หวัดครับก็เลยพักมาอาทิตย์หนึ่ง
อ๋อ
เหรอ
นี่คือ
นี่ขนาดไม่สบายแต่ว่า
สบาย
ใจก็ยังสู้
เหนื่อยไหม
เอาเรื่องครับ
เอาเรื่อง
ไม่ได้มาก
เมื่อกี้คุณติดขัดอะไรตรงนู้นน่ะเป็นอะไรฮะ
ติดพี่
อ๋อติด คือความผิดพี่ใช่ไหม เขาให้วิ่งอ้อมหรือเปล่า
พี่น่าจะกระโดดหลบหน่อยนะ
พี่ขอโทษครับพี่ขอโทษ
อยู่ยางติดรองเท้าพี่เขา
อ่ะคุณกี้เมื่อกี้ไง
เหนื่อยครับ
กลางทางเมื่อกี้ตาเรา ไปเลยนะเหมือนภาพดับไปเลยอะแต่ว่าเราเหมือนขุดตัวเองขึ้นมาได้ใหม่แล้วรวบรวมพลังวิ่งทะลุขึ้นมาสั่นกระดิ่งได้เลยเป็นไงความรู้สึกเป็นไงเมื่อกี้
ตื่นเต้น
เอาชนะได้นะมันก็เหมือนกับบนสังเวียนนะเนาะมันมีบางแวบหนึ่งที่แบบเราหายไป
บางที
ต้องดึงตัวเองกลับมา
เราจะมีเวลาแค่แวบเดียวหนึ่งเสี้ยววินาทีที่แบบในใจอาจจะท้อนิดนึงแต่สุดท้ายก็คือเอาชนะใจตัวเองเราฮึดไปต่อให้ได้น้องเขาก็ทำได้ดี
ไงเจลเฮ้ยเราไม่ธรรมดาเนี่ยเราไม่ธรรมดา
เหนื่อยนิดหน่อยครับ
เหนื่อยนิดหน่อย แสดงว่าบริหารลมหายใจดี
เฮ้ยทำได้ดีนะ
อ่ะถ้าอย่างนั้นภารกิจนี้ผ่านนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับนมดีมอลมอบเงินทุนสนับสนุนส่งต่อน้ำใจให้กับอาสาสมัครสาธารณสุขเขตสวนหลวงและอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เขตสวนหลวงครับ รับเลยสองคนตรงกลาง
รับด้วยช่วยรับตรงกลางช่วยรับ
นี่พร้อมด้วยผลิตภัณฑ์นมดีมอลไปให้น้องๆดื่มกันด้วยนะครับ เทปนักมวยของเราวันนี้ถามความรู้สึกน้องๆก่อนดีกว่าได้ลุยทั้งสองภารกิจได้เจอพี่อองตวนแล้วก็ได้แบบว่าเฮ้ย เขาเรียกว่าอะไรออกสื่อแบบชกมวยออกสื่อครั้งแรกด้วยเป็นไงน้องเจลเป็นไงวันนี้
รู้สึกเหนื่อยแล้วก็สนุกด้วยครับ
ต่อมาชุงกี้ตอนเช้าเราแบบดีดใส่ร้อยเต็มเลยนะตอนนี้
เต็มที่ครับเหนื่อยสนุก
เต็มที่เหนื่อยแล้วก็พูดตรงว่าถือว่าใกล้ความฝันเข้าไปอีกนิดนึงด้วยนะใช่ไหมวันนี้เราได้ทดลองจริงด้วย
ใช่ครับ
ต่อมาฮะ
สนุกดีครับ
มันนะฮะระฟ้าเป็นไง
กิจกรรมสนุกสนุกเฉยๆครับ
สนุกสนุกแล้วก็เราอยู่ในวงการอาชีพแล้วก็ตอนนี้ก็ได้กำลังใจเนาะแล้วก็สามารถที่จะ go on ต่อไปได้เลยนะฮะผมอยากให้พี่ฝากกับน้องๆที่กำลังดูอยู่นิดนึงฮะสำหรับคนที่แบบว่าเขามีความฝันที่อยากจะเป็นนักมวย หรือเป็นความฝันที่อยากจะเป็นอะไรก็ได้ ในฐานะที่พี่อยู่ในวงการอาชีพของจริงเนี่ยช่วยแนะนำน้องๆหน่อยได้ไหมฮะหรือมีอะไรฝากบอก
ก็จริงๆจริงๆก็สำหรับน้องๆนะที่อยากเป็นนักกีฬาอาชีพไม่ว่าจะกีฬาอะไรก็ตาม หรือว่าจะเป็นกีฬามวยก็ตั้งใจไปให้เต็มที่เลย ที่สำคัญใจต้องรัก เพราะอย่างที่บอกว่าบางวันมันอาจจะสนุก บางวันอาจจะไม่ค่อยสนุก บางวันอาจจะเหนื่อยอาจจะท้อแต่ถ้าใจรักจริงเนี่ยเราจะไปต่อได้มองเห็นถึงเป้าหมายแล้วทำให้เต็มที่เลย
โอ้โหโอ้โห ชอบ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  เอาละฮะโอ้โหวันนี้สนุกแล้วก็มันมากเสียเหงื่อแล้วก็จริงๆแบบสะใจมากเลยเทปนี้นะฮะยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่รับเชิญพี่อองตวนมากๆเลยนะฮะในวันนี้ที่เสียสละมานะครับ
โอ้ยขอบคุณมากขอบคุณมากเกียรติมากครับ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณน้องๆแก๊งเด็กลองดีมากๆเลยนะทั้ง4คนที่แบบว่าเต็มที่สุดแรงสุดกำลังมากๆเลยนะอ่ะตบมือให้เพื่อนๆหน่อย โอ้โหเหน็ดเหนื่อยเต็มที่แต่ว่าสู้สุดใจนะแล้วก็กองเชียร์ที่อยู่ข้างหลังนะฮะก็ต้องขอขอบคุณน้องๆคณะครูอาจารย์ที่มาร่วมเป็นกำลังใจและร่วมเชียร์ในวันนี้ด้วยนะฮะจากโรงเรียนวชิรธรรมสาธิตนะครับผม โอ้ และที่ขาดไปไม่ได้เลยนะฮะก็ต้องขอขอบคุณดีมอลนมมอลสกัดรสช็อกโกแลตนะครับผมและเราจะกลับมาพบกันใหม่นะครับวันจันทร์เวลา 6 โมงเย็นทางช่อง 7 HD เพื่อมาเติมเต็มความฝันให้กับน้องๆในรายการเด็กลองดีวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
เอามาพวกเราลุมพิธีกร
เฮ้ย น้องๆที่โรงเรียนแห่งนี้ฮะเขามีความฝันอยากจะเป็น beauty blogger
สวยมาก ชอบมาก